ครับ ตอนนี้ผมก็หิวมากครับ ผมก็มาร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเกาะล้านก็แวะเติม พลังงานก่อนนะ ค่ะขายยังไงครับ
ถ้วยละ30
ถ้วยละ30 15
ครับ
เอา
ที่ทานนี่เหรอ
ทานนี่
เก็บบิลที่โต๊ะเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ที่โต๊ะงั้นผมนั่งโต๊ะนู้นแล้วกันครับ เส้นใหญ่แล้วกันนะ เอา ชามใหญ่แล้วกัน แล้วก็ เนี่ย เราก็แวะมาเติมพลังกันครับ นี่ผมก็สั่งมา3ชามนะครับเทเลยครับ เทเลย ออกเปรี้ยวนะ มันนุ่ม หมูนุ่มนะฮะ ก็มีเนื้อแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อแล้วก็ หมู นะฮะมีข้าวเหลามีข้าวเปล่านะครับ เรามาจ้องตากัน คุณพี่ครับคิดตังค์ด้วยครับ ผมมาดูว่าเท่าไหร่ครับ75 บาทลองท้องก่อนไปก่อนร้านนะครับ ร้านนี้ชื่ออะไรครับ โกเตี้ยง โกเตี้ยนเปิดนานเลยครับ ปีแล้วเหรอผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย ครับ6 ปีนะครับผมเพิ่งมากินเลย <laughs> อุ้ย น้ำแข็งร่วง ไป เดินทางต่อ ครับก่อนที่ผมจะไปเกาะล้านนะครับผมมาเจอรถจี๊ปคัน สวยนะครับ ให้มีกระโหลกด้วยนะฮะ เท่มากนะ very good นี่ฮะ โหเท่มากเลย Mr. Where you going? Alright. Where you come from, sir? Germany. What's your name, sir? Mr. Chris? Okay. My name Bert. Bert. My name Bert. Yes. ครับ Thank you. Thank you very much. Picture. Keep video. นะฮะ แล้วก็มีความสามารถนะครับ เล่น นะ เล่นบอร์ดได้ด้วยนะฮะ ยังไง คนเท่นะฮะแหมรถก็ยังเท่เลย ไม่คิดว่ารุ่นนี้จะแต่งสวยนะครับแหม และชอบใจมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเราจะลงไป แล้วก็แวะมาชมก่อนนะครับ ความเก่าของแกครับ พวงมาลัยสีฟ้า นะฮะล้อนี่ผมไม่รู้เท่าไหร่นะขนาด นะเบอร์อะไรนะฮะ แม็กเนี่ยก็120เห็นเขียนไว้120 คิดว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่แต่เครื่องข้างในนะฮะดูโอ้โห นะนี่มีเครื่องข้างใน แต่ไม่กล้าเปิดของแกดูนะครับ แค่ให้เรารีวิวก็ พอนะครับ นะฮะเราก็มาซีนรถคันนี้เลย ไม่ใช่เจ้าของนะแต่ขอรีวิวหน่อยก็ดีครับเพราะสวยมากนะครับ นี่ครับ อยากได้รุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้ทำไงดีอ่ะ นะ ต้องหาเอานะฮะ แหมสไตล์นี้ทรงนี้ ล้ำจริงๆ ไปก่อนเดี๋ยวเราไปเกาะล้านกัน
ลงทะเบียนให้เสร็จก่อนนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียน สองคนหนึ่งเครื่องสองคนหนึ่งเครื่อง เอาหมดครับ
เรือจะออกแล้วนะครับ30นะ
ใช่ค่ะคนละ30 บาท หน้าบ้านต้องรอรอบเที่ยงจ้ะ
รอต่อสองแถวเอาครับ
ถ้าไม่อยากรอรอบเที่ยงก็ไปต่อสองแถวคนละ20 บาทที่หาดตาแหวนนะจ๊ะขึ้นท่าหน้าบ้านได้แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะจะรอหรือว่าจะไปต่อ
โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปข้างบนก่อนดีกว่า ครับสวมเสื้อชูชีพกันทุกคนเลยนะครับ เราก็ นั่นแหละครับ ข้างบนเต็มแล้ว ข้างล่างดีกว่า อันนี้เราก็ใกล้จะถึงหาดตะแหวนแล้วนะครับ
เดี๋ยวสวมแมสด้วยนะคะ
ได้ปลาอะไรครับพี่ ฮะ
ปลายี่สน
โอ้เพิ่งได้เมื่อกี้เอง ขอโทษครับที่รบกวนนะครับ ตกบ่อยไหมครับที่นี่
ก็หยุดงานที่จะมาทีครับ
อ๋อหยุดงานเหรอครับ ทำที่ไหนพี่
บ่อวินครับ
วิวบอวินอ๋อมาจากบอวินเลยนะ จะกลับหรือว่าหาที่มุมใหม่ครับพี่
ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับเหยื่อมันกัดโดนกัดขาดครับ
โอเคแล้วเจอกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะล้านไอแลนด์นะครับที่ต่างชาติต่าง พูดกันกล่าวเสมอว่าพัทยามีเกาะล้านนะครับชื่อว่าไอซ์แลนด์นะฮะ island นะฮะ วิวดีนะครับช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเหมาะสมกับการเล่นนะครับเป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็ มีเมฆฝนนะครับหลังจากเมฆฝนแล้วก็ลมเย็นๆนะครับ เหมาะกับการเล่นนะฮะ ชายหาดของเราก็เป็นชายหาดที่ขาวสะอาด นะฮะ บอกได้เลยว่าไม่แพ้ที่ใดนะฮะเป็นหาดส่วนตัวแล้วก็มี บริการทั้งรีสอร์ททั้งโต๊ะ นะอุปกรณ์เครื่องดำน้ำอุปกรณ์เครื่องเล่นหลายๆอย่างเลยครับ ใครที่อยากมานะฮะก็ มาเชิญมาได้นะครับงบไม่แพงนะครับค่าเรือก็เห็นแล้วนะครับว่า30 บาทครับไปกลับ30 60 บาทนะครับการเดินทางแล้วก็มีที่จอดรถให้นะครับบริการที่จอดรถฝากรถคืนต่อคืนนะฮะ แล้วก็ค่าเช่ารถ1วันนะครับ200 บาทนะฮะ หรือก็มีรถนะฮะบริการอีกมากมายนะครับ ถ้าคำนวณแล้วนะครับ1คนนี่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ต่อวันนะฮะ ถ้าใครใช้มากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับกระเป๋าสตางค์นะครับถ้ามาเกาะล้านนะครับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับต่อวันนะ คุณก็เที่ยวได้สนุกสนานเลย นะฮะ ก็ขอบคุณครับตอนนี้เราก็พามา เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น guideline นะฮะแล้วก็ใครอยากจะไปซอกแซกที่อื่นก็ตามสบายตามสะดวกที่ ท่านอยากจะไปเลยนะครับ มีทั้งกลางคืนก็มีกลางวันก็มีแต่เราก็แนะนำให้เที่ยว ช่วงกลางวันดีกว่านะครับปลอดภัยดีนะครับ ขอบคุณครับ ครับเราก็นั่งเรือกลับแล้วนะครับ bye bye เกาะล้านนะครับ รอบหน้ามาเที่ยวกันใหม่นะครับ